อย่าเจอน้อยเจอบา
น้องดำ ถึงอ้ายบ่แม่นลูกเศรษฐีแต่อ้ายก็หน้าตาดี มีหน้าเฮ็ด ใส่เบ็ดกะมาน เฮ็ดการก็เก่ง ถ้าเฮาออกแม่เพลูกนำกันนี่บ่ผิดหวังได้
เห็บหมาคักๆอุ้ย
อันนี้ยังว่าเฮ็ดมาหล่อกว่านี้เกาหลีแล้วได้น้องดำเด้
หล่อเลยติอันเนี้ย
พี่พะวอกอันนี้ฮะไผก็ฮู้ว่าอ้ายหล่อ กรุณาอย่าตั้งคำถามที่ขัดต่อแนวทางนโยบายของหน้าตาอ้ายหลาย
ทุย เว้าไม่ได้เบิ่งเงาหน้าตัวเอง เบิ่งดังดู ดังกับแปะๆผิวก็ดำปานหำหมา อันนั้นคิ้วหรือหมอยควาย ไปมั่นหน้าแถวอื่นได้บอกขี้เดช
เจ้าเอื้อยมื้อหน้าเฮามาใหม่ Goodbye
เฮ้ยเว้าปานตัวเองเป็นณเดชน์
อันนั้นก็บ่ปฏิเสธไผก็ว่าหน้าอ้ายคือ